เมื่อใดที่ชาติต้องการกัปตันซนพร้อมลุยเอเชี่ยนคัพครั้งนี้ซนเต็มที่พร้อมช่วยเกาหลีใต้กระชากแชมป์สเปอร์เหนื่อยหน่อยเพราะเสียตัวเอสไปหลายเกมแต่นี่คือภารกิจที่ซนภาคภูมิใจใส่ทุกหยดเพื่อเกาหลีใต้แน่นอนตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเต็มที่เพื่อเกาหลีใต้ซนเฮืองมินคลายฟอร์มเยี่ยมต่อเนื่องซอนทุบทำลายคำปรามาสที่มีต่อเขาไปหมดสิ้นนี่น่าจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นเกาหลีใต้ที่ดีที่สุดแล้วในยุคนี้ครับที่จริงซอนถูกยอมรับมากมายว่าเป็นผู้เล่นเอเชียที่ดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยมีมาความสำคัญของซนถูกยกระดับต่อเนื่องเขาได้รับความเคารพอย่างมากในห้องแต่งตัวของสเปอร์เมื่อแฮร์รี่เคนเดินออกจากสโมสรเพื่อออกล่าความสำเร็จกลับเป็นซนฮึงมินพ่อหนุ่มเกาหลีใต้ได้ขึ้นมารับบทบาทผู้นำเขาเป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้รับตำแหน่งดังกล่าวอย่างเป็นทางการในฟุตบอลลีกอังกฤษบุคลิกอะไรก็น่ารักไปหมดหลังเกมที่สเปอร์เจอกับลูตันทาวน์ซนต้องมาให้สัมภาษณ์หลังเกมวางไมค์ก็ยังเรียบร้อยจนเป็นไวรัลซนเป็นแบบอย่างที่ดีมากสำหรับนักฟุตบอลครับเพราะเขาถูกหลอมมาจนแข็งแกร่งคุณพ่อที่เคยเป็นอดีตทีมชาติชุดบีสอนหมดทุกอย่างในเส้นทางนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นวิธีการอดทนการฝึกซ้อมแบบจริงจังในแบบของคุณพ่อการทะลุทะลวงขึ้นมาเพื่อเป็นผู้เล่นแถวหน้าการรักษาความเป็นมืออาชีพมันดูเคร่งดูตึงไปหมดซนไม่ปฏิเสธความตึงนั้นเขายอมปฏิบัติทุกอย่างที่คุณพ่อสอนแต่โดยดีนี่คือผลลัพธ์ที่ออกมาครับซนคือสุดยอดผู้เล่นที่คนเกาหลีใต้เนี่ยภาคภูมิใจแต่การเล่นของซนนั้นมันไม่เหมือนผู้เล่นเอเชียเขาเล่นฟุตบอลเหมือนคนยุโรปแท้ๆเร็วคล่องว่องแรง IQ เหลือรับประทานและความโด่งดังและอิทธิพลของซนที่เกาหลีใต้นั้นไม่ต่างกับศิลปินเคป๊อปชั้นนำเลยก็ว่าได้ครับถ้าทางประเทศชาติต้องการอะไรเขาได้หมดซนเป็นตัวแทนขององค์กรการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีใต้และเป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีใต้โดยเป็นทูตสันถวไมตรีของโครงการอาหารโลกเคยเห็นคลิปหนึ่งที่ซอนเนี่ยปฏิเสธที่จะจับมือถือแบรนด์ดังเพราะติดสัญญากับค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ของประเทศส่วนกับทีมชาติซนเนี่ยแทบไม่เคยสร้างปัญหาครับ passion เขามาเต็มอาจจะมีปฏิเสธบ้างช่วงเริ่มต้นหรือต้นสังกัดไม่ปล่อยตัวตอนที่อยู่เยอรมันแต่ซอน happy เสมอที่ได้กลับมาช่วยทีมชาติฟุตบอลโลกที่บราซิลปี 2014 ซนในวัย 20 ต้นๆติดทีมเข้าไปเล่นทำได้1ประตูแต่ผลงานโดยรวมไม่เป็นที่พอใจของแฟนบอลเกาหลีใต้เท่าไหร่ครับต่อมาโอลิมปิกปี 2016 ที่บราซิลเขาก็อยู่ในทีมชุดนั้นแต่เกาหลีใต้ตกรอบน็อกเอาท์ไปอย่างเจ็บปวดซน hurt กับความผิดหวังครั้งนี้มากถึงขั้นซึมไปหลายวันกว่าจะผ่านมาได้ก็ใช้เวลาและเขาได้กำลังใจจากคนรอบข้างให้กลับมาสู้ใหม่กับทีมชาติแล้วเนี่ยเขาเคยบอกว่าแม้จะเจ็บก็อยากจะมาเพราะอาการบาดเจ็บมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วเจ็บนิดเจ็บหน่อยทนได้เพราะใจเนี่ยอยากเล่นการไม่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในเกาหลีใต้เนี่ยเป็นสิ่งที่ซนไม่โอเค และเมื่อได้เล่นซนจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อประเทศชาติเขา ฟุตบอลโลกปี 2018 ซนเสียใจมากครับที่แพ้เม็กซิโก ทั้งที่เกมนี้เขายิงได้แบบงามจัดซะด้วย แต่มันก็เป็นช่วงท้ายของเกมแล้ว เกาหลีใต้ไล่ไม่ทัน ซนถึงกับเสียน้ำตาต่อหน้าท่านผู้นำเกาหลีใต้ที่เดินทางมาให้กำลังใจถึงห้องแต่งตัว ซนผิดหวังเขาเสียใจแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ ซนยอมรับว่าเขาต้องทำให้ดีกว่านี้ นี่คือความอินของซนกับทีมชาติที่มากขึ้นเรื่อยๆ นัดต่อมาซนฮีโร่ช่วยล้มเยอรมัน เขาสปรินต์แบบลืมตาย วิ่งไปแปบอลฝั่งเยอรมันอย่างเป็นทางการในช่วงทดเวลา แม้ว่าเกาหลีใต้จะหยุดอยู่แค่นั้น แต่ชัดเจนว่าซนเขาเต็มที่เพื่อชาติจริงๆ เอเชียนเกม 2018 เขาก็ต้องการมา แม้ว่าทัวร์นาเมนต์นี้สเปอร์จะไม่ปล่อยก็ได้ เพราะไม่ใช่รายการที่ได้รับรองจากสหพันธ์ลูกหนังนานาชาติ แต่หากดูในระยะยาวแล้วเนี่ยยอมปล่อยดีกว่า เพราะซนใกล้ต้องไปรายงานตัวแล้วซนไปช่วยทีมชาติในฐานะรุ่นพี่อายุเกิน แต่ก็อยู่ในโควต้าพาน้องๆที่อนาคตไกลลุยเต็มที่ เรื่องการต้องเข้าไปเป็นทหารนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะหากถึงเวลาต้องเข้ากรมอาชีพของซนต้องสะดุดถึง 21 เดือน เกาหลีใต้คว้าแชมป์เอเชียนเกมได้สำเร็จ ผลงานนี้ของซนเข้ากับเงื่อนไขของรัฐได้รับการยกเว้นเรื่องทหารแค่ไปฝึกพอกรุบกริบเขายังรับตำแหน่งกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ที่พาทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2022 ครับทั้งที่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เขาต้องรับการผ่าตัดบริเวณเบ้าตาซนยืนยันยังไงก็ต้องไปให้ได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจนต้องยอมใส่หน้ากากลงเล่นซนพยายามช่วยทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพราะการเล่นให้ทีมชาติในฟุตบอลโลกถือเป็นความฝันอยู่แล้วเกมสำคัญก็คือเกาหลีใต้แซงชนะโปรตุเกส 2-1 เข้าช่วงทดเวลาซอนพาบอลไกลสุดๆพอถึงหน้ากรอบก็โดนปิดล้อมไว้หมดเขาไม่ยิงเองแต่เลือกให้วางฮีชานโชไปยิงและเมื่อรู้ว่าเกาหลีใต้เข้ารอบต่อไปซนถึงกับถอดหน้ากากแล้วหลั่งน้ำตาแห่งความสุขออกมานี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้เห็นน้ำตาของซนเพราะเกมกับกาหน้าที่แพ้ไปซนก็อดไว้ไม่ได้เช่นกันก็ถือว่าเต็มที่แม้จะจอดเพราะต้องไปดวลกับบราซิลก็ตามเอเชียนเกมครั้งนี้ครับเกาหลีใต้ชุดนี้จัดหนักตัวสำคัญที่โบยบินไปทางยุโรปมากันพร้อมหน้าวางฮีชานกระทิงถึกฟอร์มดุของวูฟแฮมตันก็ติดทีมมาครับคิมมินแจของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็เพิ่งได้นักเตะยอดเยี่ยมเกาหลีใต้ไปเพราะฟอร์มในรอบปีเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินจนได้ย้ายไปบาเยิร์นอีคังอินดอกไม้ที่เริ่มแบ่งบานของทีมชาติที่ตอนนี้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงและแน่นอนซอนฮึงมินผู้เล่นทั้งหมดนี้ควบคุมโดยตำนานฉลามขาวเยอรมันเจอเกนคินมันที่บอกแล้วว่าผู้เล่นชุดนี้กระหายกันมากที่จะเป็นแชมป์รายการนี้เพราะเกาหลีใต้ได้แชมป์นี้ครั้งสุดท้ายก็ 60 กว่าปีมาแล้วครับและเคยเฉียดครั้งหนึ่งที่ได้เข้าชิงกับออสเตรเลียในปี 2015 ซึ่งกุนซือออสซี่นั้นก็ไม่ใช่ใครครับบอสอังเก้ของเขาที่สเปอร์นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นซนก็อยู่ในทีมชุดนั้น และเป็นคนพาบอลไปยิงตีเสมอ ให้เกาหลีใต้ได้ลุ้นจนหยดสุดท้ายครับ ก่อนมาทำการศึกครั้งนี้ซนหวังว่าทางสเปอร์เนี่ยจะลุยกันได้ต่อแม้ไม่มีเขา เขาฝากกำลังใจไปให้ริชาริสันให้เข็นฟอร์มออกมาอย่างต่อเนื่องซนมองว่าทีมของเขาที่สเปอร์เนี่ยคือครอบครัว เขาหวังว่าเพื่อนๆจะช่วยกันก้าวขึ้นมาได้ เหมือนเขาเคยทำยามที่ทีมไม่มีแฮร์รี่เคนซนยังโลดแล่นในเส้นทางนี้ได้อีกพักใหญ่ครับ หลังจากลุยแหลกมาตั้งแต่อายุ 10 กลางๆ จาก FC โซและได้มาโตที่เยอรมันกับฮัมบูร์กซนเริ่มติดทีมชาติช่วงนี้ ต่อมาได้ไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนชีวิตที่เยอรมันมันหนักหนาสาหัสแต่คนมันแกร่งมาตั้งแต่แรก อะไรก็เอาไม่อยู่ทำงานหนักนั้นจะเอาชนะพรสวรรค์ได้เสมอ แต่ถ้ามันไปด้วยกันได้ มันก็สุดยอดแน่นอนครับซนสร้างเส้นทางของสุดยอดผู้เล่นได้สำเร็จที่สเปอร์ ส่วนกับเกาหลีใต้ เขารับใช้ชาติมาเป็นร้อยนัดแล้ว ยิงประตูได้เกิน 40 ประตูซนเสียน้ำตาทั้งแบบปิติและผิดหวังอีกหลายครั้งซนทุ่มเทเต็มร้อยเสมอ เขาภาคภูมิใจที่ได้สวมเสื้อทีมชาติ เขารักชาติ และบอกว่าตัวเองมีความสุขที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติ เขารู้สึกขอบคุณแฟนๆเกาหลีใต้ที่สนับสนุนเสมอมา ตอนนี้เขาเป็นผู้นำของทีมชาติ และเขาเป็นไอคอนของชาติ เขาคือตัวอย่างของนักฟุตบอลที่ทำงานหนักจนประสบความสำเร็จ จะถูกดูถูกดูแคลนยังไง ก็เก็บเอามาเป็นพลังได้ ความสำเร็จของซนคือความภาคภูมิใจ แฟนบอลเกาหลีใต้ที่สนับสนุนเขาได้ให้แรงบันดาลใจกับเขามากมาย ส่วนเขาก็สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ส่งคืนกลับไปให้เช่นกัน โดยเฉพาะเด็กๆเกาหลีใต้ยุคใหม่ ทั้งที่อยู่แผ่นดินแม่ และที่พลัดถิ่นมาโตเมืองนอก เขาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกหลานเกาหลีใต้ยุคใหม่ ซนได้เข้าไปจุดประกายความภาคภูมิใจในชาติเกาหลีใต้ระลอกใหม่ ด้วยฟุตบอล และ passion ในฟุตบอลของเขาจริงๆ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ